นี่พี่น้อง อุ๊บอุ๊ย ช่อนครับผม ไม่ไกลลูก มาครับงามๆเลยครับ โอ้โหพี่น้อง บอกงามเลยครับ แต้มที่สองครับผม
ตายไปน่ะ
บอก กำลังอ่อน โอเคครับพี่น้อง แต้มสองครับผม สวยๆเลย ขออนุญาตเก็บเด้อพี่น้อง พี่น้องเบื้องหลังนี่นะครับ
เห็นบ่
ครับ อะไรพี่น้อง มีสายเบ็ดอยู่พี่ครับ ดึงมาแล้ว เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้ยถึงจะโดนหรือวะนี่ตายแล้ว
กำลังว่ามันบ่มีรูปปลาไหลติ ถือปลาไหลเด้อ
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับสวัสดีท่านผู้ชมนำเนาะพี่น้องเนาะเจอกันอีกแล้วครับผมบรรจง Family ครับผม วันนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดเกื้อเก่าครับมาใส่เบ็ดโฟมครับพี่น้อง วันนี้สิพามาใส่ไหม ตาน้ำล้นครับพี่น้อง เห็นปะครับ มันจะเป็นทางขามนะครับพี่น้อง ปูนครับคุณน้ำลวดตะโดนพี่น้องหลายเดือนแล้วไม่แห้งจักเทียครับ หมายนี้บ่เคยใส่จักเทียครับพี่น้อง เห็นแต่ลุงเพิ่นว่าเพิ่นใส่เพิ่นก็พอได้กินอยู่ครับแต่ว่าหลายเดือนแล้วเพิ่นบ่ได้ใส่หลายเดือนแล้วครับ นะครับ ห้อยก้นนี่ห้อยก้นใส่เดือนครับพี่น้อง <laughs> ใส่เดือน นี่ครับว่าได้ใส่ไม้ไล่แต่พี่ละไป ขางคลองไปพุ่นแล้วครับลงไปพูนครับพี่น้องทิวปลาอยู่ข้าไปพูน บ่ได้ใส่จักเทียครับไม้นี่บ่เคยใส่จักเทียเห็นแต่ลุงเพิ่นใส่ครับ เดี๋ยว จัดไม้นี่ก็ด้วยเบ็ดโฟมนะครับเนาะเอาเบ็ดโฟมมาครับ เบ็ดโฟมเบ็ด ข้อยาวเฮานี่แหละครับ อย่างเงี้ยใส่เดือนมาใส่เดือนใหญ่ครับใส่เดือนหมูตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่ๆจักหน่อย เงี้ยก็ที่หายากจักหน่อยแล้วครับพี่น้องมันแรงแล้ว บรรยากาศครับผมบรรยากาศเขาเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้วครับ ครับ พูนไหลเงาไปพุ่นครับเกี่ยวเบิดแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวจะฝากทางพูนครับบ่ทันได้เกี่ยว หมูเพิ่นปักธงไว้ขาวๆนั่นก็ดี เพิ่นหวงครับพี่น้องไป <laughs> ผมพ้นบ่ได้ครับ อันนี้ปักไว้นี่ก็บ่ให้ก้นขี้กระเดือนครับตะคู่มันฟังลงไปครับเดี๋ยวน้ำจะตื้นนะครับเนาะ นี่นะครับผม บ่ได้พอกัน 3-4 มื้อนะพี่น้องมันบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็ขอโทษขออภัยกันแล้วกันครับ ก่อนเบิ่งคลิปอย่าลืมนะครับพี่น้องเด้อ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเป็นกำลังใจให้บรรจง Family นะครับ โดนๆจะได้พอกันเช่นนึงครับพี่น้องช่วงนี้ก็ งานประจำก็ยากนะครับเนาะ ยาก หลายอย่างครับพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ ใส่หลังแรกกันเลยครับพี่น้อง ที่ผมเคยบอกแหละครับ ตีผงจักหน่อยครับพี่น้อง ตีผงแล้วก็ เสียบเงี้ยเนาะครับเนาะ เงี้ยใส่เดือนใหญ่ ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องใส่เป็นโตหรอกครับ เงี้ยมันหายากจักหน่อยพี่น้อง ตัดเป็นขอจากนิ้วหนึงครับพี่น้อง กอเบ็ดแล้วก็ มัดสายโฟมไว้ก่อน ย่อนไว้เลยพี่น้องนะครับ ย่อนไว้แค่นี้เองพี่น้อง โอเคครับผม เดี๋ยวใส่แล้ว เอามาลุ้นกันตอนยามนะพี่น้องเนาะใส่ให้พี่น้องเบิ่งพอประมาณครับผม อาจจะบ่ได้ถ่ายบ่ได้ตั้งกล้องถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเวลาใส่ก็ขอโทษขออภัยกันแล้วกันครับผม เดี๋ยวใส่ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเรามายามพร้อมกันนะครับพี่น้องเนาะ มาลุ้นนำกันครับว่ามื้อนี้มันสิหมานบ่ หมายนี้บ่เคยใส่จักเที่ยครับพี่น้อง สิมีปลาไหลกินบ่บุนี่พี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นนำกันนะครับเนาะ โอเคครับผม โอเคครับผม ใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้องบ่เบิดเบ็ดหรอกครับพูนครับใส่ฝากปลาโยค่าไปทั้งคุณ ไปทางในมันหกครับพี่น้องหมุนไปบ่ได้ครับผมยันงูครับ ยันงูยันแตนครับเนาะมันเป็นต้นยูคานิดหน่อยๆครับเลยบ่ไป ครับสิประมาณ20กว่าสาย30สายนี่แหละพี่น้อง นี่ครับได้ยินเสียงดินอยู่นี่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกัน ย่างมาครับกีนี่ หลังแรกๆครับหลังที่สามหลังที่สามครับ เราไปเบิ่งกันครับ แถวนี้แหละ ยินเสียงดินอยู่ครับ โอ้บุญครับ แม่หลังนี้บ่บุนี่ อันนี้ใส่ตะเวนกับกินตะเวนนะครับ ป่า เหี่ยงบ่ล่ะ เอ้า อุ้ยพี่น้อง อุ้ยนั่นครับ ปลาอย่างเนาะ อย่าว่าหลุดเด้อ ไปล่ะสายมัน เอา โอ้พี่ อย่าว่าหลุดเด้อ เอาบ่หลุดดอกพี่น้อง หลุดแล้ว บ่หลุด ใส่วะ โอ้นี่พี่น้อง ปลาขอหน่อยครับผม นี่ เอาตะเวนเลยครับผม โอเคครับพี่น้องเจ๋วครับผมงามๆเลยครับ สุดยอดครับผมใส่แล้วแล้วกินเลยพี่น้อง โอเคครับผมแต้มแรกครับผม เก็บกันพี่น้องงามๆเลยครับ ตัวกำลังกินดีเนี่ยครับพี่น้อง โอเคครับขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อ พี่น้องเรียบร้อยครับผมใส่เรียบร้อยแล้วครับ ผมลงไปใส่ทั้งพูดครับ ทั้งไต่สายประมาณ6สายครับพี่น้อง รวมๆกับยูนิตจะ ประมาณ30พอดีครับพี่น้อง31 32สายครับผม โอเคได้มาแต้มหนึงแล้วครับ ปลาคอหน่อยครับผม พองามๆนี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอน ประมาณทุ่ม2 ทุ่มเนาะครับเนาะเดี๋ยวกลับไปกินข้าวกินน้ำกันครับ ปลากะสินาที่โอเคอยู่พี่น้องมีปลาบอลอยู่ครับเสียงปลาสาบกุบกับกับอยู่ครับ อาจจะพอได้กินอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเบิ่งครับว่า จะได้ สักแต้มเนาะครับเนาะ โอเคพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วค่อยเจอกันครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีกันตอนทุ่มกว่าๆครับผมทุ่มครึ่งครับ เดี๋ยวมาลุ้นยามเบ็ดกันพี่น้อง ใส่มานำครับวันนี้ บุลุก
บ่ถือดอกมันบ่ดึง
ดึงปะ
บ่ตึง
ดึงว่าตึงยังไงน่ะนะ
ตึงตึงตึงอยู่ บ่ตึงมากใช่
โอ้ยมันดึงไป
อืม บ่ถือของแต่ว่ามันดึงไป
ห้อยดึงอยู่พี่น้อง ผู้เฮียก็มีน้อยเดียวนึงครับ พอยามเบียดบ่วุ้ล่ะพี่น้อง ยามใดซ้ำยามเนาะครับเนาะ ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อเฮีย ไปหลังต่อไปครับผม
เอาให้ดึงบ่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห อะไร โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ไอ้ตัวมันอยู่ไหน นี่พี่น้อง อุ๊บโอ้ย ช่อนครับผม ไม่ไกลลูก มาครับงามๆเลยครับ โอเคครับ ขออนุญาตเก็บเด้อพี่น้องเด้อ
อิหยัง
ลุ้นกันครับมื้อนี้ พี่น้องมื้อนี้นะครับเด้อ
ตึง
ครับสาย แข็งเปี้ยเลยพี่น้อง
ตึงคัก
ไล่หาคนพี่น้อง โอ้นี่เด้พี่น้อง
โอ้พุ่นเด้อิหยังขาวๆน่ะ
ปลาไหลครับผม โอ้ตัวงามเลยพี่น้องปลาไหล
ตัวใหญ่
โอ้โหพี่น้อง บอกงามเลยครับ แต้มที่สองครับผม
ตายไปน่ะ
บอก กำลังอ่อน โอเคครับพี่น้อง แต้มสองครับผม สวยเลย ขออนุญาตเก็บเด้อพี่น้อง พี่น้องเมื่อหลังนี้นะครับ
เห็นบ่
ครับ อะไรพี่น้อง มีสายเบ็ดอยู่พี่ครับ ดึงมาละ เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้ยถึงจะโดนหรือวะนี่ตายแล้ว
กำลังว่ามันบ่มีรูปลาไหลติ ถือปลาไหลเด้อ
โอ้เขียวครับพี่น้อง ตัวงามๆเลยครับปลาไหล สุดยอดครับผม อย่างที่สามครับมาเก็บ ใส่ถุง เหยียบมา กัดแล้วก็เปลี่ยนไว้เลยครับ
เนี่ยเหรอ
น้ำตื้นๆเนี่ยครับ ก็คิดว่าจะมีปลาไหล แต่ติดใส่ไว้ครับ อัน เนี่ยมาพูดอ่ะ เนี่ยก็ที่เบิดแล้วล่ะพี่น้อง นี่ครับไฟหมองเก่าเลยครับ
ปลาหลายน้องน่ะ
ใส่ไว้นี่กันเป็นหลัง ครับ ใส่ไว้ เดี๋ยวใส่ไว้นี่จากหลังก่อนพี่น้อง
นี่หูหยังนี่พ่อ หูหยังนี่ นี่น้ำขุ่นๆนี่พ่อ ปลาแลนนี่น้ำขุ่นนี่
เบ็ดพอ
หึ
นี่ดิ
เอาเบ็ดแต่
ไปใกล้ๆกันนี่ละพี่น้อง นี่ปะ
ไม่รู้กันว่าน้ำมันขุ่นๆ
อ้าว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 ถึงตัวไหนพี่น้อง
เอาถ้ามันถือยิงใส่นอกเหรอ
โอ้ปลาคนเนาะ
โอ้ยปลาคอหน่อย กำลังปนกำลังปิ่งเลย
น้องฝนกำลังปิ่ง แก้วครับผม โอ้กินเลิกกัน ว่ากัดไฟหรอกปวดดอก
ขออนุญาต
อึ๊บ โอเค ใครถึงเที่ยวก่อน ปึ๊บ
เหลือแล้ว
เปลี่ยนเฮียไว้ครับ โอ้เฮียกับสิเบิดแล้วพี่น้อง กับสิพ่อเบ็ดพอดีแล้วครับ น้ำกะน้อยๆครับพี่น้องน้ำน้อยๆ ไปวางไว้นะครับ
ปิดก่อนบ่
หลังสุดท้ายครับพี่น้อง
ป้ายัง
ไม่รู้ว่าปลาหยังดินด้วยครับ เฮียกับเบิดเปลี่ยนพอดีครับพี่น้อง ในเฮียมาหน่อยเดียว โอ้ปลาคอครับพี่น้อง
โอ้ยปลาคอ
โอ้ งามเลยครับ ไฟสวยๆเลยพี่น้อง เจ๋วครับพี่น้อง หลังสุดท้ายพอดีเลยครับ โอเคครับพี่น้องขออนุญาตเก็บครับผม โอเคครับพี่น้องยำเรียบร้อยแล้วครับรอบเมื่อคืนครับเฮียเบิร์ดพอดีเลย นี่ทางผลงานครับพี่น้อง ครับปลาไหล สองตัวพี่น้องสองแต้ม ปลาคออีก สองแต้มครับผม สามแต้มปลาคอแล้วก็ได้กบน้ำตัวหนึ่งครับแต่ว่ากบผมไม่ได้ถ่ายเบิ้ง ครูเบาอยู่พูดครับทางขี่รถมาใส่มา กบน้ำตัวหนึ่ง โอเคครับผมเดี๋ยวพอกันมื้อสองนะพี่น้องนะ เจอกันตอนตี 5ครับผม
พ่อยังพ่อ
ช่อนน้อย
อ้าว
ไอช่อนน้อย
ดินบักแห้งตัวเพิ่มหนึ่ง
โอ้ย ของที่ไหน ปลาหน่อย ไปเอาไว้เก็บไปปนพี่น้อง ไปโอเคครับ
ถือเกียงแล้วพ่อ
พอแล้วครับแนวกินเงี้ยเฮา <laughs> นี่ครับผม พี่ปูหลายเติบอยู่พี่น้อง มันครับ ได้ไป 2-3 ตัวเมื่อคืน ตัวแม่ตัวผู้ โอเคครับ
ตัวน้อยส่ำนี้ก็มากินเบ็ด
เอาไป ลาบพี่น้อง ได้ไป 3-4 ตัวอยู่ครับเมื่อคืน ไป เดี๋ยวลังนี้ตึงๆอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวไล่สายก่อนครับ อู้สึกปลาดุกตัวนี้พี่น้อง
ไงบ่
ครับตัวนี้อยู่
อู้นั่นเด้
อู้ตายแล้วพี่น้อง นี่ครับ
อ้วนบ่
พูดครับ โอ้โหครับพี่น้องอุ้ยเจ๋วครับ
พันคักพันแหน่จะมาตายบ่ล่ะ
โอ้รุ่นนี้ก็แน่นอนพี่น้องเนาะ พูดครับ งามเลยครับผม สุดยอดครับตัวนี้ โอเคครับผมขออนุญาตเก็บก่อนพี่น้อง ครับเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง หมอกยามเช้าครับเบิ่งฟ้าไปทางอื่นครับงามครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นยามทั้งใส่ครับพี่น้องทั้งใส่นิ้ว6 สาย 7 สายครับ บรรยากาศยามเช้าดีจังน้อยพี่น้อง อากาศเย็นๆ น้ำไทยน้ำหน้าครับเดี๋ยวก็ได้ใส่หนูแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพี่นี่ที่ลองใส่บ่วงหนูจักเทียอยู่ครับ ผมบ่เคยใส่บ่วงหนูจักเทียด้วยครับ นี่แต่พี่ซ้ายใส่ พี่ซ้ายผมใส่หมันครับผมบ่เคยใส่เทีย ผมใส่ตะเบ็ด <laughs> ใส่บ่วงหนูบ่เป็นหรอกพี่น้อง ใส่ยังไงมาถือเทีย ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันข้างในครับผม
บ้านอันนี้ใกล้สิจบแล้วครับ เอ้า ถึกเต้าตัวดิพ่อ ถึกเต้า เห็นแล้วหัวอยู่ในน้ำมันนะ เห็นไหมครับ
เต้าอย่าง
เต้าน้ำเต้าน้ำเลย
โอ้โหเนาะ ปวดจังไหนละบัดที่นี่
เอามีดก่อน สิปลดจังไหนเนาะ เต้ากระซังมากิน
โอ้พี่น้องแหมกินเลิกซะด้วยที่ได้ตัดสายให้มันนะครับ มีเหล็กวะเนาะ <laughs>
กลับไปทาแป้ง
โอ้ตัวงามอยู่พี่น้อง อย่าไปกินมันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวตัวมันครับปล่อยมัน
ทั้งกินว่าเป็นน้ำเนี่ย
เอามีดมาลูก ปาดจำจำ
ปาดช่ำใด
ปาดจำจำปากมัน ปาดปากมัน
มันเอาหัวลงไปมันได้ซ้ำนี่
โอเคพี่น้อง อย่าปล่อยมันขึ้นนะครับจะไปกินมันครับสงสารมัน โอเค ปล่อยเลย เอ้าไป
ไปแล้ว ไปหลังข้างหลังครับ
โอเคครับพี่น้องยามเสร็จเรียบร้อยครับผม รอบเสาได้2แต้ม3แต้มครับพี่น้องได้ปลาดุกตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งครับงามๆอยู่พี่น้อง เมื่อนั้นกับตัวน้อยๆครับ บรรยากาศน้ำ นี่ครับ แต่ตัวงามอยู่ครับตัวหนึ่ง เมื่อคืนนี้ก็หมานอยู่พี่น้องเมื่อคืนนี้ได้หลายอยู่ครับ ถือว่า ในการอยู่เนาะพี่น้องเนาะน้องนี่ ถือว่าโอเคอยู่ครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมสิมาใส่ข้างหลังนี่ครับ ที่ใส่ไปหา6หลังครับ นี่ครับใส่ไม้สิข้างใต้นี่ น้ำหน่อยๆครับพี่น้อง เดี๋ยวเจียวเวียดโฟมมาลองใส่เบิ่งครับถึกดีอยู่ที่เมื่อคืนนี่พี่น้อง ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วฮะที่นอนบ้านก็ สู่เอาเด้อครับเด้อเอาครับมีโอกาสยังค่อยกลับครับพี่น้อง กลับมาเติมกำลังใจแล้วก็กลับไปสู่ใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บรรจง Family ด้วยครับเด้อ อยากได้กำลังใจจากพี่จากน้องเนาะครับเนาะจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ